การทะเลาะเบาะแว้งกันการเดินจงกรมนั่งสมาธิซึ่งตอนนี้ตั้งใจฝึกเป็นอย่างดีเข้าไปก็ตั้งหน้าบำเพ็ญก็ไม่ได้รับความสะดวกเท่าที่ควรเพราะสามเณรเหล่านั้นก่อกวน บางทีเดินจงกรมอยู่ดีๆมาเตะขาเสียล้ม บางทีก็นึกโมโหวูบขึ้นมาแต่ก็นึกขึ้นได้ว่าถ้าเราทำอะไรไม่ดีในระหว่างห่มผ้าเหลืองเป็นผลเสียมาก เพราะวันนี้เราเป็นลูกพระตถาคต พ่อของเรานี้วิเศษเหลือเกินเราจะต้อง ประพฤติตัวของเรานี้ให้ดีพอสมควร คิดอย่างนั้นก็พยายาม <coughs> อดทนสู้อยู่ตลอดมา จนกระทั่งวันหนึ่งหลวงปู่บัวท่าน ได้ทราบจากใครก็ไม่ทราบว่าหลวงปู่มั่นภูริทัตตเถระเป็นพระอรหันต์ พอได้ยินคำว่าอรหันต์ <coughs> ซึ่งตัวเองบวชมาเพื่ออรหันต์ เพื่ออยากจะเห็นอรหันต์เพื่ออยากจะเห็นคุณสมบัติของพระอรหันต์ว่าวิเศษแค่ไหน <coughs> แต่เมื่อดูในตำราแล้ว <coughs> วิเศษแน่ตามมโนภาพที่แสดงออก แต่เมื่อเราพุทธเข้าไปถึงจะเป็นอย่างไรบ้างก็อยากจะฟังอยากจะรู้อยากจะเห็น พอได้ยินว่าหลวงปู่มั่นภูริทัตเถระเป็นพระอรหันต์เท่านั้นแหละก็รู้สึกเกิดความปลื้มใจขึ้นมามากเสร็จแล้วก็ขออนุญาตลาท่านอาจารย์ว่ากระผมจะขอลาไปอยู่กับหลวงปู่มั่น อาจารย์ไม่ยอม ลาอย่างไรก็ไม่ยอมนิสัยเดิมของอาตมานี้ไม่ค่อยฝ่าฝืนผู้ใหญ่ก็มักจะพยายาม หาอุบายวิธีต่างๆเข้าไปคุยก็ไม่สำเร็จ ในเมื่อไม่สำเร็จก็ต้องฝ่าฝืนกันบ้างขโมยหนีคิดว่าอย่างนั้น พอเสร็จจากจัดของแล้ว <coughs> ออกจากวัดแล้วเพ่นหนีเลยหนีเลยก็แล้วกันไปอยู่กับหลวงปู่มั่น ภูริทัตเถระตั้งหน้าบุกเข้าไปในระหว่างทางที่เราเดินนั่นแหละ สมัยนั้นไม่มีรถเดินเข้าป่าดงลึกสมัยนั้นช้างเสือมันชุมเราก็เดินบุกป่าไปในระหว่างที่ไปด้วยกันมีพระไปด้วย4 องค์ มีสามเณรคืออาตมาเป็นผู้อุปถาก เมื่อไปตามทางก็ได้ยินข่าวว่าพระอาจารย์แดงกาฬสินธุ์ นี้ สมัยท่านอยู่บ้านคำคาก็รู้สึกว่าเป็นผู้มีความประพฤติดีเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่มั่นก็ได้เข้าไปหาท่าน พอเข้าไปดูปฏิปทาข้อปฏิบัติ แล้วไม่เกิดความเลื่อมใสอึดอัดใจขึ้นว่าถ้าเราพยายามอุตส่าห์ไปถึงสำนักหลวงปู่มั่น หากเป็นอย่างนี้อย่างที่เราเห็นนี้เราจะเสียใจที่สุด และคิดว่าสึกแน่ ถ้าไม่ดีต้องสึกถ้าเราได้ความดีอยู่สิ่งที่มันไม่ดีเราจะฝืนอยู่ไม่ได้เด็ดขาดต้องรีบสึกแน่นอน ใจก็ชักเป๋เยอะพอไปเห็นที่นั่นก็ชักจะ อย่างนั้นก็ไม่รู้ก็เลยเดินออก เดินทางเรื่อยไป พอได้ยินข่าวว่าดังที่สุดก็ได้แก่หลวงพ่อสอน ทางเมืองอีสานเขาเรียกว่าภูค้อดังที่สุดแต่ท่านเป็นฝ่ายมหานิกายโอ้โหโด่งดังจริงๆอาตมาไม่ถือธรรมยุทธ์หรือมหานิกายขอให้ดีสักอย่างเราขอถวายตัวเป็นลูกศิษย์ คำว่าธรรมยุทธ์มหานิกายนี้ไม่ได้สนใจเลยอาตมาไม่อยากได้ยินได้ฟังคำว่าธรรมยุทธ์มหานิกาย อยากได้ยินคำว่าพระสงฆ์ไทย ใจไม่ชอบแม้ว่าจะแยกกันตั้งแต่ไหนแต่ไรมาถือว่าไม่น่าเป็นอย่างนี้ลูกพระตถาคตคิดว่า อย่างนั้นอันนี้ไม่ชอบจริงๆตั้งแต่สมัยบวชใหม่ๆแล้ว จนกระทั่งไปอยู่กับหลวงพ่อสอนไปดูปฏิปทาข้อปฏิบัติแล้วผีบ้าเยอะท่านรักษาบ้าเมืองอีสานมีผีปอบเยอะคนเป็นปอบมารักษากันไปดูท่านทำแล้วมันบาปนี่นะตีเขาบ้างต้องเป็นบอบบ้าง อะไรทำนองนี้ไม่ได้เรื่องต่อจากนี้ไป ก็ทำให้ใจไขว้เขวมากขึ้นเอ๊ะถ้าเราไปถึงสำนักหลวงปู่มั่นถ้าเป็นอย่างนี้เราจะทำอย่างไร ตั้งปัญหาถามตัวเองถ้าเป็นอย่างนี้ไม่พักเตลิดกลับแน่นอนกลับมาสึกตัดสินใจไม่อยู่แน่ก็พยายามไปหาท่านอาจารย์ สนตรงนี้อยู่ที่ ถ้ำพระเวท อำเภอนาแกพอไปถึงไปดู เข้าขั้นขึ้นมานิดนึงทำให้ใจสบายขึ้นนิดนึงก็เลยหวนกลับ เรื่อยๆมา ผ่านมาถึงท่านอาจารย์กูพอไปถึงท่านอาจารย์กูบอกว่า อย่างนี้เข้าไปไม่ได้ถามว่าเป็นอย่างไรท่านอาจารย์กูบอกว่าก็ยังไม่เรียบร้อยนี่เข้าไปไม่ได้ อาตมาชักดีใจขึ้นเป็นกองถ้าจะดีในละก็เลยตัดสินใจฝึกกับท่านเป็นเวลาพอสมควรท่านบอกว่าเรียบร้อยแล้ว สมควรแล้วเข้าได้ถ้าอย่างนั้นก็ตกลง คือหมายความว่าสมัยนั้นก่อนจะเข้าไปหาหลวงปู่มั่นนี้ถ้าไม่ดีพอครูบาอาจารย์ที่อยู่ด้านหน้าจะไม่ยอมปล่อยต้องมองเห็นว่าพอสมควรแล้วก็จึงปล่อยถ้าเห็นว่าไม่ดีท่านไล่กลับเลยท่านไม่เอาหรอกสมัยนั้นคล้ายๆกับว่าไม่มีคำว่าเกรงใจ ไม่มีคำว่าเห็นแก่องค์นั้นองค์นี้คือต้องพิจารณาตามสมควรว่าด่านไหนก็แล้วแต่ หากปล่อยพระที่ไม่สมบูรณ์เข้าไปแล้วด่านนั้นก็จะต้องถูก ตำหนิว่าไม่น่าปล่อยอย่างนี้เข้าไปทำให้ท่านไม่สะดวกสบายอะไรอย่างนี้ ไปก่อกวนท่านเพราะฉะนั้นต้องไปฝึกก่อน พอได้ยินแค่นี้ก็สบายแล้วฝึกจนกระทั่งแน่ใจตนเองว่าเราสมควรแล้วท่านก็บอกทันทีว่าสมควรแล้วนะเข้าได้ก็เข้าทันที พอไปถึงบ้านหนองผือคนในหมู่บ้าน เด็กหัวเท่ากำปั้นก็มีมันแตกต่างกับเด็กที่อื่นมากเหลือเกินเห็นพระเจ้าพระสงฆ์แม้แต่อยู่บนบ้าน ลงมาไม่ทันอยู่นอกชานก็ยกมือหัวสลอนมันยิ่งทำให้เราทึ่ง <coughs> ขึ้นไปอีกคนเฒ่าคนแก่เห็นข้าวยกมือไหว้แม้แต่ผู้หญิงตักน้ำฉะนั้นโดยมากผู้หญิงจะตักน้ำวางหาบน้ำทันทีนั่งพนมมือเอ๊ะสิ่งที่เราไม่เคยเห็นก็ได้เห็นเสร็จแล้ว <coughs> ชักทำให้ <coughs> ใจสบายขึ้นมา จนกระทั่งออกเดินทางข้ามทุ่งนาเล็กๆทุ่งนาหนึ่งเข้าไปมีต้นมะม่วงเป็นสัญลักษณ์อยู่ประตูวัดเลย พอเหลือบไปเห็นทรายขาวสะอาดใจเปลี่ยนความรู้สึกเปลี่ยนทันทีเลยพอเดินเข้าไปในวัด มองถึงความเป็นอยู่ของพระสงฆ์มองหาไม่มีไม่รู้ไปไหนกันหมด พอเข้าไปถึงกลางวัดเห็นความสะอาดสะอ้านทรายขาวงาม ใบไม้สักใบจะหล่นลงมาก็ไม่มีเพราะท่านปัดกวาดเสร็จใหม่ๆโอ้โหใจนี้ชื่นขึ้นเป็นกองเลยสบายมาก พอเดินเข้าไปใกล้ศาลาเล็กๆหลังหนึ่งปูด้วยฟากไม้ไผ่เขาบอกว่าท่านครูบาใหญ่มาแล้วเรียกว่าครูบาใหญ่เหลือไปเห็นท่านเดินมาโอ้โหใจนี้ดีใจเป็นกองการเดินเหินท่านเรียบร้อยถึงแม้อายุท่านสมัยนั้น70 ปีก็มองดูกิริยาอาการของท่านสมบูรณ์ดี พอเข้าไปถึงท่านเดินขึ้นไปบนศาลาปูด้วยฟากไม้ไผ่เราเดินขึ้นไปก็มีเสียงเดินขึ้นไป ก็เรียบร้อยพอสมควรไปเห็นกิริยาอาการของท่าน การกราบการไหว้ประทับใจไปหมดความรู้สึกเปลี่ยนไปอย่างไร คือความเชื่อถือนี้เชื่อเลยว่าน่าจะเป็นพระอรหันต์เกิดความมั่นใจอย่างนี้พอเสร็จแล้วขึ้นไปกราบท่านท่านเอ่ยขึ้นว่า มาแต่ไหน จุดประสงค์มาธุระอะไรท่านถามออกมาแต่ละประโยคเราก็ตอบ พอเราตอบว่าตั้งใจอยากจะมาศึกษาทำปฏิบัติกับครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าดีแล้ว ท่านก็แนะนำว่าดีแล้วเอาเถอะมีที่พักไหมล่ะพระบอกว่ามีตรงนู้นว่างท่านก็ชี้ไปข้างๆพอลงไปเสร็จแทนที่จะพาเราขึ้นบนกุฏิกลับพาไปส่งในดินเลยอ้าวอะไรกันนะ พระเพิ่งออกไปวันนี้เอง เพิ่งจะว่างก็กอไผ่ไม้ไผ่มันคลุมข้างบนอยู่ข้างล่างมันมีแดดเดินจงกรมได้สบาย มองไปไกลเห็นกฎเรียงกันเป็นแถวเลยยิ่งมองไปเห็นเช่นนั้นใจก็ดีขึ้นเป็นกองนะเข้าไปปักกฎทันที พอปักกฎกลางมุ้งเรียบร้อยแล้ว เราก็รอจังหวะออกมาถามว่าจะทำอย่างไรกันบ้างท่านก็บอกกิจวัตรประจำวันมีอะไรบ้าง ท่านก็หันมาซักไซไล่เลียงแล้วก็สอนเราหมดโอ้โหสบายใจ พอถึงตอนค่ำท่านอาจารย์จะมีการเทศนาทุกวันเราไม่ได้อยู่โรงเรียนประยัดหรอกแต่เราได้ยินได้ฟังครูบาอาจารย์สอนทุกวันนี้เกิดความเข้าใจในปฏิปทาข้อปฏิบัติพอสมควร <coughs> ฉะนั้น <coughs> พอถึงตอนค่ำเราก็ไปฟังเทศยิ่งไปฟังเทศก็ยิ่งประทับใจข้าวยิ่งอยู่หลายวันก็ยิ่งเห็นความดีของท่านสูงสูงขึ้นสูงขึ้นเป็นลำดับอันนี้เป็นสิ่งประหลาดอยู่อันหนึ่ง วันหนึ่งอาตมา <coughs> เคยเล่าให้ท่านอาจารย์ฟังก็เพราะอาตมาประหลาดใจอยู่คืออาตมาเป็นสามเณรตอนนั้นไปมันหน้าหนาวนี่หนาวจัดจริงๆพอถึงตอนค่ำเราก็ต้องต้มน้ำร้อนน้ำชา ไปถวายพระให้ท่านฉันเราอยู่ใต้ถุนไม่มีสิทธิ์ขึ้นข้างบนเรานั่งฟังธรรมะต้องอยู่ใต้กุฏิต้องเอียงหูฟังเพราะท่านพูดเบาเราต้องเอียงหูฟัง เราก็อยากได้ยินได้ฟังเขาว่าศิษย์ใหม่เหมือนยักษ์กระหายเลือดนั่นเองอยากได้ยินได้ฟังเหลือเกิน พอดีใส่ไฟเต็มที่เสร็จแล้วเราก็เข้าไปฟัง <coughs> น้ำกำลังเดือดทีนี้ก็ให้เพื่อนไปดูหน่อยซิก็ไม่มีใครไป ต่างองค์ต่างก็สนใจธรรมะเอียงกันเต็มที่ จะฟัง จบลงมาแล้ว <coughs> ความหนาวไม่รู้มันมาจากไหนหนาวขนาดไหนเหมือนว่าเล่นนะมือนี้กำไม่เข้า <coughs> หูนี้ยิงไม่เจ็บเลยจับหูนี้เหมือนน้ำแข็งผ้าห่มไม่มียืนฟังเอียงอยู่ <coughs> โอ้โหจนไปถึงหม้อเสร็จแล้วราวเสร็จแล้วคงจะถูกเล่นงานโอ้ยตายแล้วเรา นายดวงตอนนั้นก็เป็นเรานั่นแหละสามเณรดวง นี่เราเป็นหัวใหญ่ <coughs> เขาใช่ไหมเราต้องรับผิดชอบเราก็ต้องรับเพราะอาตมาเป็นสามเณรใหญ่นี่ก็ต้องรับก็ต้องยอมรับรองว่าพรุ่งนี้ก็เด่นถามเป็นอย่างไรถูกไล่แน่นอน ไล่ได้ยังไงผมอุตส่าห์มาอยากจะฟังธรรมะผมเพิ่งมาฟังธรรมะ <coughs> ไม่กี่คำนี้เอง ไล่หนีผมก็แย่นี่สินะ ผมเสียสละ <coughs> มาไกลขนาดนี้ จะไล่ผมได้อย่างไรผมก็อยากฟังธรรมะนี่นะทีนี้ก็อาจารย์มหาบัวพระอาจารย์วันพระอาจารย์ทองคำก็เดินเข้ามานี่รู้หรือเปล่าตัวเองผิดครับ ก็ผมรู้ถ้าหาหม้อไม่ได้นะก็ให้รีบเตรียมตัวไปหาที่ไหนพ่อก็ไม่มีแม่ก็ไม่มีเพิ่งจะมาไม่รู้จักใคร จะไปขอใครเล่าตายสิหลวงปู่เดินด้อมๆลงมาคุยกันก็ไม่ใช่ใกล้แล้วก็ไม่ได้ว่าอะไรแรงเลย เดินด้อมๆมาถึงอะไรคืนนี้หม้อร้าวเลยหรือว่าอย่างนั้นท่านหัวเราะกึกๆตกใจขาอ่อนตายแล้วเราคงไปแน่เลยท่านเตือนแล้วนี่พรุ่งนี้ก็เด่นท่านเอ่ยอีกว่าดีแล้วไม่เป็นไรหรอกธรรมะหาฟังยากนะได้ยินได้ฟังแล้วก็ต้องพยายามฟังให้เข้าใจแล้วเราจะปฏิบัติถูก ธรรมะมันดาบสองคมนะถ้าเราฟังไม่เข้าใจแล้วเราเอาไปกระทำมันก็จะเป็นอันตรายต่อตัวเองได้ ศึกษาเถอะไม่เป็นไรหรอกหม้อนั้นเป็นวัตถุนอกกายโอ้โหพอท่านพูดอย่างนั้นขาอ่อนเลยยกมือเลยดีอกดีใจว่า ไม่ได้ไปแน่แล้ว เกิดบังเอิญมีสิ่งที่ไม่น่าขายหน้า อายุรุ่นเดียวกันเป็นผู้ใหญ่บ้านหนุ่มที่สุดในตอนนั้นเข้าไปถามผู้ใหญ่ว่า หม้อแตกหม้อต้มยาเราแตกตอนเย็นไม่มีหม้อต้มยาถวายพระมีบ้างไหมเขาบอกหม้อสาวหลอดที่บ้านผมมี เขาหมายถึงเขาเลี้ยงหม่อนแล้วสาวไหมในหม้อเขาเรียกหม้อหลอดเขาว่าอย่างนั้น ของบ้านผมมีใหม่ยังไม่ได้ใช้อยู่ลูกหนึ่งถ้าอย่างนั้นจัดการเลยแกว่าครับพอครับแกรีบวิ่งเลย แม้ดีใจเป็นกองอะไรมาช่วยบ้างก็ไม่รู้ก็เลยเอาหม้อ มาต้มน้ำต่อนี่คือสิ่งประหลาดที่เกิดขึ้นเบื้องต้น ทีนี้ต่อมาก็อยู่เรื่อยๆมาเป็นเวลานานพอสมควรก็แยกออกไปจำพรรษาไม่ได้จำพรรษาที่นี่ไปจำพรรษาที่อื่น เสร็จเรียบร้อยจนกระทั่งอายุจะครบ หลวงปู่จัดบริขารให้ท่านก็เรียกแม่นุ่มมาและเรียกหลวงปู่ฟั่นหลวงปู่คงมาว่า ให้หลวงปู่ฟั่นเป็นอาจารย์สวดหลวงปู่คงมาเป็นอาจารย์สวดพระธรรมเจดีย์จูมลูกศิษย์เรา มาเป็นอุปัชฌาย์นะ สามเณรอาจารย์สมชายคงจะทำประโยชน์ได้ดีมาก ท่านก็บรรยายของท่านท่านเล่าพอสมควรฟังแล้วก็รู้สึกซึ้งใจท่านหลอกให้เด็กขยันนี่นาคิดดังนั้น ผลที่สุดเมื่อบวชเสร็จแล้วก็หวนกลับมาอยู่กับท่านอีกไปจำพรรษาอยู่กับหลวงปู่ฟั่นก่อนแล้วก็หวนกลับมา พอมาอยู่เสร็จเรียบร้อยดีแล้วก็ได้เวลาพอสมควรเราก็ จะออกไปบำเพ็ญต่อเสร็จแล้วก็เวียนไปเวียนมาจนกระทั่งปีสุดท้ายที่ท่านมรณภาพ เราก็เวียนเข้าเวียนออก5 ปีกว่าเกือบ6 ปี ก็เข้าไปนวดท่านนวดไปนวดมาก็คิดว่าก่อนที่เราจะออกไปบำเพ็ญคราวนี้ควรไปบอกลาแม่นุ่มซึ่งเป็นผู้จัดบริขารให้คู่กับหลวงปู่และจะต้องกราบลาครูบาอาจารย์หลวงปู่ฟั่น และอาจารย์คงมาและจะเข้าไปกราบลาท่านเจ้าคุณธรรมเจดีย์ให้ท่านอนุญาตก่อนจึงจะออกไปบำเพ็ญต่อคิดอย่างนั้นกะ จะไปบุกต่อตัดสินใจอย่างนั้นนะ <coughs> ทีนี้วันนั้นท่านเทศดึกมากก็ชักจะเหนื่อยก็คิดว่า เราจะข้ามเขาไปนับได้เลยจากนี้ก็ไปบ้านนาในข้ามเขาลูกหนึ่งก็ไปถึงลาดกระเชอ แล้วก็ข้ามเขานางแก้วไปลงสกลนครนี้ลูกสามลูกเขาใหญ่เหนื่อยน่าดูเลยคิดว่าคงเหนื่อยน่าดูวันนี้นอนแต่วันๆหน่อยก็จะดีนะ คิดอย่างนี้ไว้ในใจหลวงปู่ท่านนอนอยู่ท่านพูดลอยๆขึ้นมาเออจริงนะสังขารไม่ต้องหักโหมมันหรอกข้ามเขาสามลูกนี้ไม่ใช่เล่นถ้ากำลังไม่ดีจะเป็นลมไปซะท่านพูดลอยๆอย่างนั้นแหละแต่ก็ไม่รู้ว่าพูดกับใคร ก็ตกใจว่าเอ๊ะนี่ท่านพูดกับใครนะงงๆก็คิดว่าทุกอย่างที่เราอ่านมาเป็นเรื่องนิยายจะจริงได้อย่างไรหรือมันจริงขึ้นมาแล้วนี่ถามตัวเองว่าอย่างนั้นนวดขาต่อนวดไปก็คิดคิดทีนี้คิดเรื่องปัญหานี้ถ้าจะจริงนะ พอดีคิดจบก็คิดว่าถ้าอย่างนั้น เราจะเอาวิชานี้ให้ได้ขออุทิศชีวิตตายก็ตายถ้าไม่ได้ตายถ้าไม่ได้ตายนะถ้ามันจะตายขอให้ได้เอาให้ได้ชาตินี้ว่าอย่างนี้ พอคิดจบท่านว่าเอาจริงนะเอ๊ะอะไรกันนะเอาจริงเหรอถ้าเอาจริงก็ดีนะพยายามนะต้องตั้งใจท่านว่าอย่างนั้นนะ เอ๊ะอะไรกันถามตัวเองว่าอะไรกันนี่มั่นใจหรือยังก็เลยเกิดให้เรามองถึงนิยายต่างๆที่อ่านตั้งแต่สมัยเป็นเด็กชอบเหลือเกิน นิยายของฤาษีนิยายของอริยบุคคลและมาดูตามพุทธวัตรต่างๆบรรดาสาวกของพระเจ้า แต่ละองค์มีอย่างไรบ้างเราอ่านแล้วไม่ได้ติดใจอะไรมากก็นึกว่าเราคงจะเป็นนิยายมากกว่าอะไรเหล่านี้ แต่เมื่อมาประสบวันนี้แล้วอะไรอะไรมันจริงได้หรืออะไรเหล่านี้มันทำให้เราเกิด